สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ โอ้โห มาดูดอกไม้สวยงามมากเลยนะคะ ดอกไม้เจอฝนนะ สวยงามมากๆเลย กุหลาบสีแดง สวยงามมาก ดอกกุหลาบอีกแล้วนะคะ ดอกกุหลาบสวยงามมาก มาส่องเห็ดกัน เห็ดขึ้นอีกไหมเนาะนะคะ เห็ดขึ้นไหมเนาะ เห็ด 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 ฝนตกแบบนี้เห็ดน่าจะยังไม่ขึ้นนะคะ ทุกคนต้องรอให้แบบแดดมันออกอบอ้าวนะคะ มันถึงจะเห็นเห็ดขึ้นมาเนาะ ไม่รู้ นี่ค่ะ เก็บได้ครั้งเดียวเองเนาะ แล้วก็หายไปเลยนะคะ นะ เห็ดมาโผล่อยู่แถวๆนี้นะคะ หายไปหมดแล้วนะคะ มันไม่ขึ้นอีกเลยนะ FC เนาะ ปกติมันก็ต้องขึ้นเนาะนะคะ นี่มันไม่ขึ้นเลย <laughs> นะ หรือว่ามันเปียกฝนเกินไปหรือเปล่า มันก็เลยไม่ขึ้นนะคะ นู่นนะคะ ที่ของพี่เรวดีก็ขึ้นเสาเอกไว้แล้วนะคะ กำแพงกั้นดินก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เหลือแต่ของแอดแอนนะคะ ยังไม่ได้ทำนะ ของแอดแอนยังไม่ได้ทำเลยนะคะ FC เพราะรองบประมาณก่อน <laughs> นะคะ รองบประมาณ งบประมาณยังไม่มา <laughs> นะคะ ยังไม่มานะ ยังไม่พอที่จะทำเลยนะคะ เพราะว่าค่าวัสดุก็ตีไปแล้วก็น่าจะเยอะอยู่นะคะ มีเสา 10 ต้นนะคะ มีปลอกนะคะ มีเหล็ก 8 เส้น มีปลอก 60 มีปูน 20 มีบล็อกนะคะ ช่องละ ใช้ช่องละ 4 หรือ 5 ก้อนนี่แหละนะคะ ตกอยู่ประมาณน่าจะ 200 ก้อนหรือ 250 ก้อนนะคะ แล้วก็มีอะไรอีก มีหิน มีดิน โอ้ มีดิน มีหินแล้วก็มีทรายนะคะ ที่จดไว้เนาะ นะ ส่วนแล้วก็ท่อน้ำนะคะ อาจจะให้เขาวางท่อน้ำเลยหรือเปล่าเนาะ ให้มันไหลออกไปทางนู้นนะคะ เดี๋ยวเราก็ขอแม่แอนะคะ ขอแม่แอวางท่อน้ำให้น้ำมันไหลไปตรงที่นาได้ไหม อะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราขอแม่แอดูก่อนนะคะ นี่ฝนตกชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำเลยนะคะ ต้นมะละกอปลูกหลังบ้านนะคะ เดี๋ยวจะซื้อต้นมะยมมาปลูกหน้าบ้านนะ ปลูกมุมนี้เลยนะคะ นี่มุมนี้เลย โอเคนะคะ ซีมาดู นะ นี่ค่ะหญ้าเริ่มมาอีกแล้วนะคะ จ้ะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวหาเวลามาถอนอีกเนาะเพราะว่าถ้ารอให้มันเยอะมันก็จะถอนยากนะถอนน้อยๆอย่างนี้มันก็ดีเหมือนกันนะคะโอ้ต้นพุทธนะคะ พุทธนะคะสวยมากเลยนะคะดอกพุธสีเขียว นี่ค่ะเก็บมาไหว้ได้นะคะ นี่เขาเรียกว่าทำขันห้าได้นะคะ นี่ดอกพุธนะคะ อยู่ข้างๆนี่นะคะ ข้างๆออฟฟิศนะคะ ก็ พาย่าชิมาถางหญ้าตรงนี้นะคะ ตรงออฟฟิศนะคะเพราะว่า จะได้เดินสะดวกมากยิ่งขึ้นนะคะอุ้ยเราไปดูเห็ดของ FC เห็ดฟางมุมใหม่นะคะนี่ค่ะ มุมใหม่โอ้โห ปาดใหญ่เบ้อเริ่มเลยค่ะทุกคน นี่นะคะ นี่เห็ดฟางขึ้นเป็นกระจุมกระจุมเลยอันนี้น่าจะเป็นหม่องใหม่นะคะ เพราะว่าหม่องเก่านี้ นะคะน่าจะเด็ดไปทำกับข้าวแล้วมั้งคะ เนาะ อุ้ยลูกใหญ่มากเลยนี่นะกินทั้งบ้านเลยมั้งเนี่ย หม่องใหม่มาเปิดผ้าเพื่อให้โดนน้ำนะคะFC บอกเปิดผ้าเปิดผ้านะให้เขาโดนน้ำเนาะ อ่ะเดี๋ยวไปดูซิ จะมีอยู่หม่องเดียวนะคะ นี่แดงอันนี้ก็แดงฮะแดงได้แดง
โอ้ก็ได้ตัวเดียวแต่คุณละป้าอีทนี่แหละซื้อให้
<laughs> อ๋อขอบคุณป้าอีทนะคะ
เออ
วันนี้ก็แดง
ไม่ได้ป้าอีทก็ไม่ใช่ละ
ไม่แดงหมดเลยวันนี้เดินมาถึงแล้ว อ้าวอีพ่อทำไมปากหวานแบบนี้ โอ้อีแม่สวัสดีค่ะ จ้าโอ้ยดีใจจังเลยโอ้โหวินาทีเจอแม่ไม่น่าเชื่อเลยวันนั้นกับวันนี้แตกต่างกันมากเลย
วันนั้นเราไปยัง
โอ้โหน้ำตาไหลเดี๋ยวก่อนขอกอดแม่หน่อยอะ
นอนเลือกนั่น
ป้าในบ้านจับหน่อยขอกอดแม่หน่อยสิ โอ้ยแข็งแรงแข็งแรงนะ
จ้า แล้วก็ได้ยินอยู่ได้ยิน้เสียงแอนอยู่
<laughs> เอ ย ไม่น่าเชื่อเลยเนาะว่าแม่แกจะแข็งแรงขึ้นแล้วเนี่ย
ก็บอกว่า ก็บอกว่า
โอ้
จะไปลำกับแอนกับไทยบ้านกับย่าอาชิลำกับ YouTube
จ้ะ
ทุกช่อง ถ้าปู่ให้หายไวๆก็จะได้ไปไว ถ้าไม่หายไวก็นู่นแหละปีหน้านู่นแหละ
อืม
ก็เลยกินยาที่มาเอาสกุล กินยาแล้วตอน ดึกๆมาปวดโอ้ยคิดว่าจะเอาตัวไม่รอด แล้วก็
ค่ะ
พอ6 โมงหลับไปแป๊บเดียว6 โมงตื่นขึ้นมา มันเหมือนกับว่ามันหายหมดเลย
โอ
เจ็บแต่ข้างซี่โครงนี่แหละ
้
ก็เลยว่าไปได้ปู่เอ้ย
ค่ะ
วันอาทิตย์ก็ไปได้
อืม
จริง ตอนนั้นมัน
อีเมะก็เก่งนะขับรถจากสกลนครถึงกกอกพูนแหละ โอ้โห นะอีพ่อเนาะเอ้าทรงผมใหม่บอกพ่อ
ยังไม่ตัดถ้าไม่ถูกหวยเพื่อนจะไม่ตัด
โอ้
ขอรางวัลที่หนึ่งเลยนะปู่เด้อ
นี่ละถือกว่านี่ละ
อันนี้
เออ
ที่แล้วผิดสองตัว
เมื่อกี้นี่เฉียดเฉียดตอนนี้เอามันเต็มหกตัวเด้อเด้อปู่เด้อ
เออ
พอจะได้แจกจ่าย
มาก็ชมลูกสาวว่าเออทำไมสวยกว่าเก่าแท้เพิ่น
เอออีพอมาถึงเห็นลูกสาวบอกลูกสาวงามเนาะ
เออ <laughs> ก็
อืม
คนงามคนงาม
งามกว่าเก่าเราจะได้ลูกเขย
คนงาม <laughs>
เนาะ <laughs>
เอออี
ได้ลูกเขย
พี่แอนเขาลงมากันยัง
พอรู้งานเนาะ
เขาลงมากันยัง
ทยอยแล้ว ทยอยมา
ทยอยมาแล้วค่ะ
เออเราก็จะ
ก็เดี๋ยว
อ้าวใส่เสื้อสี
เตรียม
ไปแต่งตัว
นี้เหรอ
ก็สีม่วงผ้าถุงน้ำตาล
ใช่
สบายอะไรเนี่ย แดงหรือเปล่าสีแดง
สีแดงเพื่อนบอก
เออ นี่ไงใส่เสื้อรอแล้ว
เสื้อค่อยอยู่ข้างบนนะ
ค่ะ
อันนี้ก็จะใส่เสื้อรอแล้ว
อืม
ก็ผลไม้อะไรเพื่อนเตรียมแล้วเนาะ
เห็น เออ เดี๋ยวย่ามาเตรียมค่ะ
เดี๋ยวเดียว
จ้า
จ้าแป๊บเดียว
นั่นแหละ
ก็
แต่งตัวก่อนนะ
วันนี้มาลำ
รำถวายปู่
ถวายปู่เนื่องจาก อาการดีขึ้นแล้ว
อาการก็ดีขึ้นแล้วก็จะมาบอกปู่ด้วยว่า
จ้ะ
ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วก็ จะรำ
อืม
99 คน
ว้าว เออ
99 คน
ค่ะ
จะรำ
อืม อ่ะ จับพยุงด้วยแม่ เดี๋ยว วันนี้แม่จะรำด้วยใช่ไหมคะ
รำด้วย
อ๋อ ถ้าแม่รำไม่แบบ นี่ก็ไปแบบตามธรรมชาติของแม่เนาะ
มันได้
เออ เพราะว่าเดี๋ยวเนาะ
อันท่าใหม่แล้วใช่ไหม
เออ ไม่ถ้าเดิม
ท่าเดิมได้
ไม่พูดถึงว่าถ้าแม่ยังแบบยังไม่แข็งแรงพอก็ให้แม่แบบ ค่อยๆ
ไม่
ลำไปอะไรเงี้ย เออ นู่นเห็นไหมเพื่อนๆมาแล้วเพื่อนๆมาแล้ว
เพื่อนมาแล้วแบบว่ายกได้หมดเลย
<laughs> ค่ะ
ก็บอกปู่ว่าถ้าอยากให้ไปก็ให้หายยกได้
นี่
แบบว่าไม่เจ็บไม่ปวดก็ปวดแต่ซี่โครงข้างนี้
อืม อืม
อืม
ข้างเดียวมันก็พอไหวอยู่แต่ก่อนมันหน้าอกด้วย
ค่ะ อืม
มันหัวใจด้วยแต่เดี๋ยวนี้มัน เหมือนกับว่าเมื่อวานนี้เหมือนกับว่าขึ้นสวรรค์ เดินไม่ตรง พยายามจะเดินให้มันตรง7 วันแต่มันไม่ตรง แต่เมื่อวานนี้ลุกขึ้นก็ยืน
อืม
เดินได้
อืม
เหมือนกับว่าไม่เซซ้ายเซขวา
ค่ะ
อืม
ก็เลยบอกว่า
แข็งแรงไวเด้เนี่ยหนูว่านะ
แล้ว แล้ว แล้วแม่เข้าโรงพยาบาลครั้งที่สอง
ครั้งแรกน่ะ แม่ไม่รู้เลยว่าแม่อยู่ไหนพ่อบอกว่ากลับบ้านกลับบ้าน
อืม
อ้าวไปอยู่ไหน
ค่ะ
อันนี้มันอยู่ที่ไหนนี่เขาบอกว่าโรงพยาบาลสกลอ้าวเป็นอะไรถ
อืม
อืมึ
งมาโรงพยาบาลสกล
โอ
ไม่รู้เรื่องเลย
้ แสดงว่าวูบเลย
คือไม่ได้สติเลย
รู้สึกตัวเลย
ไม่ได้สติ
ไม่ได้สติไม่รู้เรื่องธรรมดาเราชนนู่นชนนี่เราก็
ค่ะ อืม
ยังรู้ตัว
เห็นนู่นเห็นนี้อันนี้ไม่เห็น
อืม
ค่ะ
ไม่รู้ ก็เลยบอกว่า
ค่ะ
ดีจ้า
โอ้ย
อ่า
โอ้งามกว่าเก่าเนาะเดี๋ยวนี้
นั่นแน่นั่นแน่ ปู่เอ้ย ถ้าอยากให้ไปรำถวายแล้วก็อยากให้เห็นลูกๆหลานๆ อยากเห็นป้าคำใสก็ขอให้หายไวๆ จะไปวันอาทิตย์
อืม
ที่ไปโรงพยาบาลน่ะ ไปโรงพยาบาลน่ะ ไปถอดไหม แต่มันเจ็บ ก็รู้คิดว่า เอ๊ะทำไมมันเจ็บแท้ หมอเขาบอกว่าเป็นอะไรเจ็บซี่โครงกับหน้าอก แล้วมาทำไมวันนี้มาถอดไหม ถอดตรงนี้แล้วก็ถอดตรงหู หมอบอกว่าให้ดูหน่อยสิดูแล้วมันอ่ำมันดำหมอก็เลยบอกว่าไปเอ็กซเรย์หมอบอกว่านอนต่อได้แล้วซี่โครงหัก
อ๋อ
โอ้อยู่ตั้งหลายวันไม่รู้ซี่โครงหัก
อืม อ้าวพ่อฟื้นมาถึงก็ลุ้นรางวัลที่หนึ่งเลย เพราะว่าพ่อฟื้นเพราะแล้วเป็น
เอาแล้ว อืม
เพราะว่าพ่อบอกว่าขอรางวัลที่หนึ่งถ้าขอรางวัลที่หนึ่งได้จะมารำนะคะ
อืม อืมนางรำ 999 คน
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ โอ้โหขนลุกเลยนะพี่น้อง
รางวัลที่หนึ่ง
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณ FC ท่านมากค่ะ สวัสดีค่ะ